พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้าก้ำไฟเขาเขียว คือจั่งเฮาอยู่หอแห่งเดียวร่วมห้อง ซังกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อ คือขอบฟ้ามาป้อง ป่าไม้มาบัง เพิ่นว่าเนาะ สุภาษิตโบราณ มีเงินทองหากไม่ใช้ก็ไร้ค่า มีภรรยาแม้นอยู่ไกลได้แต่ฝันพะนะ มีญาติมิตรไม่ก่อเกื้อช่วยเหลือกัน อย่ามีมันอยู่เดียวดายสบายเอ้ย <laughs> เอาสบายดียามมื้อแลงใกล้สิค่ำพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกอกๆแกกๆอยู่ทางโซนท้ายสวน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งดวงตะวันก็สิลาลับเอนใหญ่คูเมืองบ้านเฮาไปแล้ว สิขึ้นไปทำงานอยู่ทางเลาะกระท่อม หดผักหดมีดอกไม้ดอกไหลไม้ดอกไม้ประดับ หดผักถั่วพอได้กินอยู่ตัวล่ะ พอเพิ่นขายได้กำไรหลายทบแล้วล่ะ แต่ว่าอันเหลือต้นชาติต้นมัน ย่างเลาะเบิ่งชมสวนมะพร้าว คือเก่าเหมือนเดิมนั่นละ กิจวัตรประจำวัน อ้อมง้อมอยู่พี้ละ เป็นอากาศครึ้มหนาวๆ จังได๋ ฮ้อนๆ จังได๋บุพี่น้อง วืบๆ วาบๆ <laughs> เป็นอากาศวืบๆ วาบๆ ห่วยไปซะละ ปรับระบบน้ำใส่ต้นมะพร้าวเบิดทุกต้น เสียงนกกาเว้าฮ้องธรรมชาติคักๆ เนาะ เห็นฮอดตัวนั่งฮ้องอยู่น่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ไก่ป่าขัน เดี๋ยวก็นกป่าฮ้องจนจน นี่คือบรรยากาศ ช่วงแลงๆ ดวงตะวันสิลาลับเหลี่ยมภูเมืองเฮา เป็นฤกษ์งามยามดี ที่สิได้ยุติการทำงานให้แต่ละมื้อ ตะเว็นบ่ลับภูบ่ตกดินบ่ได้เซาเด้พี่น้อง กฎเกณฑ์ก็คือแต่ 3-4 โมงเช้าจนฮอดดวงตะวันลาลับ นั่นแหละคือหยุดละบัดนี้ <laughs> เวลากลางคืนเป็นเวลาพักผ่อน ก้านพร้าวก็บ่ทันได้มาออกดอก สัปดาห์ละครั้งหรือ 15 มื้อต่อครั้ง เพราะว่าเขาสลัดใบ เขาถ่ายใบเด้ ให้เขาแห้งสนิทจั่งเอาออก เพื่อให้มันสวยงามนะครับ ใบใหม่เขาก็สิได้ <laughs> ใบใหม่เขาก็สิได้เจริญเติบโต เริ่มออกจั่นแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มออกจั่นแล้ว ปีนี้เบิดทุกต้น ออกเบิด ปีหน้าเริ่มรับผล เพราะว่าบักพร้าวนี่ 6 เดือนนี้ยังพอกินพี่น้อง พอๆ กับอินทผลัมล่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ที่บ้านสวนวัชรพล เพิ่งเห็นบักพร้าวออกจั่นออกลูก เจ็ดหน่วยเจ็ดลูก <laughs> อันซุมนี้ก็จักสิจั่นผู้คือจั่นแม่ดอก พ่อว่อเพ่แว่อยู่นี่ก็ได้ กำลังแลบลิ้นแค่แลดคาลาดอยู่นี่ <laughs> เอ้า อันนี้มันเป็นขวัญและกำลังใจของคนเฮ็ดเกษตรกรพี่น้อง เป็นขวัญและกำลังใจ ที่เฮาผู้มักเกษตร ทำการเกษตรเด้ มันก็ต้องเอาใจใส่ 2 ปีกับ 5 เดือน ที่มาบุกเบิกเริ่มต้นนับหนึ่ง จนว่าครบ 2 ปีกับ 5 เดือน เรียบร้อยพี่น้อง เอา สำบายดีเด้อ แลงๆ มื้อนี้ บ่เอาคลิปยาวดอก เอาคลิปกว้างๆ พอได้ลงช่องยูทูบ <laughs> ขอบคุณพี่น้องเอฟซีเพื่อนๆ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีปัญหาแนวใดก็สอบถามกันเข้ามานะครับ เพื่อให้กำลังใจผู้ปลูกบักพร้าวน้ำหอมอีสานบ้านเฮา บ้านสวนวัชรพล เลขที่ 170 นางิ้ว หมู่ 12 ตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่พุ้นละ จั่งสิเปิดให้ชมเป็นทางการ อินทผลัมก็บ่ทันเอามาปลูกดอก เพาะไว้ก็ 100 ต้นอยู่ <laughs> อันนี้ปลูกลองเบิ่งก็หัวแต่เพียงคอ ทดลองดิน อ่ะ ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง สำหรับแลงมื้อนี้ สำบายดี ขอบคุณครับ